มันม่วงทุกคน ปอกมันม่วงแล้วก็ซอย มันม่วงก็คือมันแก้วเนาะสีม่วง ซื้อมาแต่วัด แล้วก็ซอย ล้างแล้วก็ซอย สีม่วงงามขนาดทุกคนเบิ่งไหม อันนี้มักตอนใหญ่เด้อ ก็เลยเฮ็ดตอนใหญ่ อ๋อ สีเป็นตาแซ่บเบิ่งไหมน้ำมัน เดี๋ยวต้มให้มันสุกจักหน่อยก่อน ค่อยสิเอาอันน่ะสาคูใส่ ต้มให้มันมันสุก ใกล้สิสุกแล้วบ่ทันสุกคักดอก อันนี้สาคูแช่น้ำประมาณสิบนาทีเลยมันจังสุกไวแล้วแต่คนมัก ถ้าว่าบ่แช่น้ำก็ได้แต่ว่ามันอัน มันนานสุกเราก็เลยมักแช่น้ำสิบนาทีก็ได้ก็ใส่เข้าไปเลยทุกคน มันจะสุกไวถ้าแช่น้ำนะแล้วแต่คนมักบางคนก็บ่มัก แต่ว่าเรามักแช่น้ำเพราะว่ามันมันคือกับว่าล้างมันไปเลยจังว่า โอ้งามทุกคน หลังจากนั้นก็สิใส่น้ำตาลเข้าไป ใส่บ่หลายดอก เพราะว่ามันก็แซ่บละ ประมาณหนึ่ง แล้วแต่คนมักเด้ออันนี้ ใส่ไปหนึ่งบ่วงครึ่ง น้ำตาลทราย ถ้าคนมักหวานก็ใส่ตามใจซีมเอา แต่เราบ่มักหวาน เพราะว่ามันมันก็แซ่บละ อันนี้กะทิ กะทิก็บ่มักใส่หลาย อันนี้กะทิอยู่นี่มันจะแข็งเพราะว่ามันหนาว กะทิสิใส่จักสองบ่วง ที่ให้แซ่บแท้ๆก็ต้องหวานๆมันๆ แต่ว่าเราก็บ่อยากกินมันกินหวานหลายก็เลยเอาประมาณนี้ อืมแซ่บ หลังจากนั้นก็ใส่เกลือ ครึ่งช้อนชาแล้วแต่คนมักใส่หน่อยก่อน แล้วก็ซีมเอา ถ้าว่าเราบ่ใส่เกลือมันก็หวานแหลมๆ ถ้าใส่เกลือมันก็หวานกลมกล่อม สุกละ เราบ่มักให้มันเปื่อยหลาย นี่พอดีสุกส่ำนี้ สาคูก็สุก มันบ่ มันใสเบิดละอืม เป็นตาแซ่บบ่ทุกคน สีงามขนาดเลยม่วง มาไปซิมกันบัดนี้ทุกคน ขอบใจเด้อทุกคนที่ติดตาม เจอกันใหม่วิดีโอหน้า บ๊ายบาย อืม แซ่บๆมันมันนุ่มดีทุกคน นุ่มเหนียว อืม แต่ว่าบ่หวาน โอเคเขามักทำนี้ ไผมักหวานก็เฮ็ดหวาน บ่หวานหลายก็บ่มันหลายพอดี